กิจกรรมต่อไปของเราครับ เกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมเลย เป็นเกมที่ต้องวัดใจของพวกคุณทั้งสองคน ไม่ได้วัดความกล้านะฮะ แต่วัดความรู้ใจของพวกคุณทั้งสองคนครับ กับเกมที่ชื่อว่ามีนปิงใจต่อใจ เกมนี้ผมเชื่อแหละว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยต้องเคยเล่นที่ไหนมาก่อนแน่นอน แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกันคือคำถามครับ เราจะแบ่งเป็น2 part นะฮะ อันนี้คือ part warm up ก่อน เราจะให้คุณ ผมจะถามคำถามไปทั้งหมดนะฮะ5ข้อด้วยกัน ถามคำถามเสร็จปุ๊บ ให้คุณเขียนคำตอบลงไปในบอร์ดของตัวเอง ถ้าตอบตรงกันได้คะแนนไป แต่ถ้าตอบไม่ตรงกัน มีบทลงโทษฮะ โอเคนะฮะ ซึ่งเราจะบทลงโทษเนี่ยคือเป็นบทลงโทษเป็นข้อๆไปเลยนะ เป็นข้อๆเลยนะ ถ้าคุณผิดข้อแรกปุ๊บโดนบทลงโทษเลย โอเคนะฮะ พร้อมไหมเอ่ย ระหว่างนี้แฟนๆทุกคนนะฮะสามารถที่จะตะโกนช่วยได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้เรารู้ว่าศิลปินของเราเนี่ยเขามีความชอบแบบนี้ตะโกนขึ้นมาเลย โอเคนะ สนุกร่วมกันนะ พร้อมนะครับ น้องมีนน้องปิงพร้อมนะฮะ
ครับผม เอาครับ
มาถ้าพร้อมแบบนี้ครับ ข้อแรก มีคำถามว่า มีนปิง เจอกันครั้งแรกที่ไหน ยังไม่จบนะฮะวันนั้นทำอะไร ใครรู้ไหมฮะมีใครรู้ไหมตะโกนขึ้นมาหน่อยฮะเขาเจอกันครั้งแรกที่ไหนเคยเห็นที่ไหนไหมหมายถึงว่าเขาเคยเล่นคำถามนี้ที่ไหนไหมผมไม่เคยเลยเหรอ เคยป่ะอ่ะที่ไหนตะโกนมาหน่อยอ่ะที่ไหนหรอเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจริงหรือเปล่านะโอ้ผมว่าน่าจะใช่นะเขาเขียนมาขนาดนี้นะฮะอ่ะและต้องบอกด้วยนะว่าทำอะไรนะสถานที่เจอกันและทำอะไรนะมาเดี๋ยวผมจะนับ3 2 1นะแล้วคุณทำการชูให้กับแฟนๆทุกคนเป็นสักขีพยานว่าคุณตอบตรงกันหรือเปล่าถ้าไม่ตรงกันถือว่าผิดนะฮะพร้อมนะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ3 2 1พี่ครับเอาแล้วล่ะยังไงล่ะเมื่อกี้เขาคุณบอกว่าอะไร
คือ
ร้านสระร้านตัดผมใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่คือเอาอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะคือปิงกับพี่มีนอ่ะเราอ่ะจำการเจอกันครั้งแรกไม่เหมือนกันคือปิงอ่ะจะคือปิงว่าปิงถูกอ่ะปิงว่าปิงถูก <laughs> ปิงว่าปิงถูกคือวันนั้นอ่ะมันเป็นวันที่ปิงอ่ะเพิ่งเข้ามาหาพี่ก้องใหม่ๆแรกๆเลยแล้วตอนนั้นอ่ะปิงไปทำอะไรสักอย่างหนึงเนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะพี่มีนมาสายปิงจำได้ใช่พี่มีนมาสายแล้วพี่มีนก็เดินเข้ามาในร้านตัดผมที่เวลาหลังสวน
อืม เออ เออ
แล้วก็มานั่งนั่งกัน แล้วเหมือนตอนวันนั้นอะพี่มีนน่าจะนั่งข้างปิงสักอย่างมาที่ปิงเล่าให้ฟังว่าแบบหยิบลูกอมให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเออเออ
อันนั้นอะคือครั้งแรกจริงแต่คิมตันมาลัยเนี่ยอันเนี้ยคือ แบบปิงจำได้ว่าช่วงอันเนี้ยน่าจะช่วงวันต้นปีแต่อันเนี้ยน่าจะประมาณกลางปี
ไม่อันนี้แรก
ไม่ใช่ เถียงอะดูดิ เถียงอะ
ก็เขากลัวผิดไงเขาต้องเถียงก่อนอ้าวงั้นเอาเหตุผลของคุณมีนบ้างทำไมถึงจำได้ว่าเป็นคิมตันมาลัย
เหมือนตอนนั้นผมไปถ่ายงานที่คิมตันมาลัยครับผมแล้วก็เหมือนมีพี่ก้องก็อยู่ในห้องด้วยตอนนั้นกำลังแต่งหน้าทำผมหรือว่าถ่ายสักอย่างอยู่ฮะแล้วก็น้องก็เดินขึ้นมาแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบเป็นรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนหรือว่าอะไรผมก็หวัดดีก่อนเลย
อืม เออ อืม
สวัสดีครับแล้วก็หวัดดีแต่ตอนนั้นเขาใส่แมสไงแต่ผมก็แบบเฮ้ย
อ่า
ใครวะแม่งสูงจังเลยอะไรเงี้ย
เออ
หล่อป่ะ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 
ไม่ตอนนั้นใส่แมส
อ๋อ
นั่นใส่ไหมยังไม่เห็นความหล่อยังไม่เห็นความหล่อ
ตอนนั้นใส่แมสใส่แมสมา
แสดงว่าคุณจำมาคนละที่นะ
แต่เวลากับคิมตันมาลัยคืออยู่ใกล้กันนะนำเนี้ย
คือผมถูกอ่ะอันเนี้ยจริงๆนะ อ่ะ
คืออยู่ใกล้กันนะ
อะไรนะฮะ คิมตันมาลัยกับเวลาอยู่ใกล้กัน
กับเวลาอยู่ใกล้กันใช่เวลาอยู่ข้างหน้า
เพราะ มันคือที่เดียวกันเพราะว่าเวลา
ใช่
มันอยู่ในสถานที่เดียวกันเลย
หลังสวน มาเดินทะลุ
ใช่
ไปได้
ใช่
มาเดินทะลุสวน
อ่ะสถานที่อ่ะผมตีว่าสถานที่เดียวกัน
ใช่
แต่คนหนึ่งตอบคุยงานอีกคนหนึ่งตอบนั่งเฉย
คนละสถานการณ์ อ่า
คือ อ่ะอ่ะ
ๆอ้าวคุณเถียงกันหน่อยอ่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะสมมุตินะสมมุติ
มาผมก็นั่งคิดเลยอ่ะ
อ่ะสมมุติถ้าสมมติพี่มีคิดว่าอันเนี้ยอันแรกอะแล้ว อันนี้เจอกันครั้งแรกแล้วอันเนี้ยคิดว่าเจอกันครั้งเนี้ย
ไอ้ยจำได้น่าจะประมาณ นั่นน่ะดิ
อันนี้ครั้งแรกจริง
อันนี้คือครั้งแรก
ๆอ่ะต้องทำยังไง
เออ
อ่ะ
คืออันนี้ครั้งแรกจริงๆเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ผมอะยังไม่รู้ว่าพี่มีนหน้าตาเป็นยังไงเลยตอนนั้นอะแต่ว่า
เออจำผิดคนเปล่า
ตอนที่ไปคิมตันมาลัยอะคือรู้แล้วว่าพี่มีนหน้าตาเป็นยังไงเออจำได้ว่าตอนก่อนคิมตันมา ขอโทษครับ <laughs> ตอนคิมตันมาลัยอ่ะคือก่อนที่แบบจะไป cast ไอลงไหนแป๊บเดียวอ่ะช่วงนั้นอะแบบ ใช่ใช่ช่วงแบบซีรีส์เรื่องแรกเลย
อ๋อ
แต่แสดงว่าคุณน่าจะเจอกันก่อนที่จะไปคิมตันมาลัย
แป๊บเดียว ใช่ก็คือเราเจอกันตรงนี้ก่อนไงแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันตรงนี้
โอเคโอเค อ่ะ
อ่ะเริ่มแล้วเห็นไหม
เริ่มนึกขึ้นได้ใช่ไหมคุณมีนจริงไหมอันนี้อ่ะคุณต้องเป็นคนยืนยันเอง
เริ่มแล้วเนี่ย
ก็ได้
อ่า
เออ ไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยถูก
โอเค
แน่นอน
แสดงว่า
อ่ะจบนะแล้ว
น้องปิงถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะผมก็สอบหาความจริงไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
ผมก็ไม่รู้จะหาความจริงจากตรงไหนมาก็จากพวกคุณทั้งสองคนนะฮะ
<laughs>
ครับ
แล้วก็ว่าข้อนี้คุณมีนยอมนะ
ก็ได้ครับ
อ้าวก็ได้นะฮะโอเค
ก็ได้ครับ
ถือว่าข้อนี้คุณมีนตอบผิดนะฮะแต่คุณปิงตอบถูกนะครับดังนั้น เราทำโทษข้อต่อข้อเลยน้องปิง มี บทลงโทษอะไรที่อยากจะให้พี่มีนทำไหม
อืม
หรือแฟนๆช่วยกันนึกได้นะ อยากให้เขาทำอะไรไหม
ฮะ
อุ้ย
อะไรนะครับ
บอกรักใช่ไหม
บอกรักปิง
อ่า
อ๋อนี่คือบทลงโทษ
<laughs> เออ
อ่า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 บอกรักบอกรัก
รักนะ
เบาๆอย่างเงี้ยไม่ได้ยินเลยเออ คนเขาอยู่ข้างหลังนู่นเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ดีเหรอเนี่ย
เออ
อ่า รักปิงนะ
ปิงไหน
เออปิงไหนเอา
รักพี่กิตอ่ะ
อ่า
เออ
โอเค
โอเคอันนี้ข้อแรกนะเรามาต่อครับ ข้อที่สองครับ ข้อนี้ถามว่า ประเทศ ที่ไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรก คือที่ไหนครับเฮ้ยผมว่าข้อนี้น่าจะง่ายกว่าข้อที่หนึ่งนะ ข้อนี้นะ ประเทศที่คุณไปเที่ยวกัน ครั้งแรกที่ไหนครับ
พร้อมครับ
เอาละเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะทั้งคู่นะ พร้อมนะครับเป็นแฟนคิดว่าที่ไหนฮะ ญี่ปุ่นเดี๋ยวดูว่าญี่ปุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูญี่ปุ่นหรือเปล่า ตอนนี้คนหนึ่งหน้าเสียไปแล้วนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน3 2 1มา นี่
ก็นวดเที่ยวได้ไง
ต่อแต่ครับ
ฮะ ไป outing ก่อนเหรอ
คำถามเอาอันนี้ขึ้นกับคำถามนะขึ้นกับคำถามนะพวกคุณสองคนไปเที่ยวกันครั้งแรกประเทศอะไร
ยิบ
outing ทีหลังไม่ใช่เหรอ
outing ทีหลัง
outing ทีหลัง
อ่ะ ผมต้องมาเถียงกับแฟนคลับต่อจากเถียงกับคุณ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราไป outing ญี่ปุ่นกันครั้งแรกอ่ะตอนแบบ มีนา ไอไอฮะ อ๋อนี่พฤษภาเหรอ เอ้าเหรอ
เขาบอกพฤษภา
พฤษภ
พฤษภา
วันที่13พฤษภา
นี่
เอ้า
สิ้นเดือนพฤษภา
เอ้าเรา outing เมื่อไหร่นะกุมภา เมษา ฮะ ใช่เหรอ
ยอมเหอะยอมเหอะยอมเหอะ
อ่ะยอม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 
ยอม
เอาใหม่ได้ไหมฮะงั้นทีมงานแจกบอร์ดให้ทุกคนเลยอ่ะ
ยอม ไม่เพราะว่า
เขียนอ่ะ
เออเก่งอ่ะ
มันดูหลายเสียง
ถ้าออกมาอันไหนเสียงข้างมากเอาอันนั้นอ่ะ
จริงนะ เก่งอ่ะ
อ้าวอันนี้คือ
นี่คุณไปเองหรือเปล่าผมถามนี่ก่อน
ฮะ
นี่คุณไปเองหรือเปล่าเขาตอบว่าคุณไปโตเกียว
21กุมภา
21 กุมภาใช่ไหมยืนยันนะว่าไปเที่ยวครั้งแรกคือญี่ปุ่นเนาะ ใช่นะแฟนๆบอกว่าใช่
โอเค
ผมถามพวกคุณแล้วกันใช่ไหม ผมถามอ่ะ
อะไร
มีใช่ไหม
ผมต้องใช่แล้วแหละ
เออ
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะขึ้นอยู่กับเขานะเขาตอบตรงกันถือว่าเขาชนะนะ
เออเนี่ยเขาตอบตรงกันโอ้
เขาตอบตรงกันถือว่าเขาชนะนะ อ๋อยัง
อ๋อ ฮะ
ผิดทั้งคู่ ถือว่าผิดทั้งคู่
แล้วลงโทษอะไรอ่ะ
พอผิดทั้งคู่เราก็มีช้อยสำหรับคนที่ผิดทั้งคู่ฮะ แฟนๆทุกคนครับ คิดมาสักหนึ่งอย่างอยากให้เขาทำอะไรฮะ เต้น เต้นนะ เต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหม เต้น เอ๊ะกิจกรรมเราผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้ เต้นนะเต้นนะ พวกคุณร้องได้ไหม
อ่ะโอเคเฮ้ยพี่ว่าพี่เก่งมากอ่ะ
เออ
ถ้าพวกเราเต้น แฟนคลับร้องเพลง เอาไม่เอา เอาไม่เอา
เออ เออ
เอา
เอาก็เอา
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไร
ฮะ
ขอโทษนะฮะช่วยคุยกันก่อนนะ ตอนนี้คุณตะโกนมาผมแบบได้ยินหลายสารมากเลยตอนนี้ขอสักหนึ่งเพลงอ่ะตะโกนมาให้ดังที่สุด ลืมรูดซิป
เพลงอะไรอ่ะ
ลืมรูดซิป ลืมอะไรนะลืมอะไรนะ เชื่อป่ะผมได้ยินว่าลืมรูดซิปลืมรูดซิปเนี่ย คือเพลงนี้เหรอ มีเพลงชื่อลืมรูดซิปด้วยนะ
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จัก
เอา
โอเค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 
แต่งตัวมาดแมน
อ๋ออ๋อแต่งตัวมาดแมนเหรอ
แต่งตัวมาดแมน ของภูฮูซิป ใครนะ อ๋อมันเป็นชื่อเพลง โอเคแต่งตัวมาดแมน โอเคร้องได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่คือเพลงเนี้ย มีนิชคุณก็ร้องเป็นนะ
เฮ้ยเราโดนทำโทษเหมือนกัน เราโดนทำโทษเหมือนกัน
ไม่ไม่ ทุกคนอยากฟังมีนิชคุณร้องไหม โอเค มาเร็วมาเร็ว
เอออยากเห็นปิงเต้นไหมครับ ไม่น่าไปร้องให้มันฟังเลย
โอเคถ้าแบบนั้นคุณต้องแบ่งหน้าที่กันแล้วล่ะคนหนึ่งร้องคนหนึ่งเต้น
อ่ะได้มา
มาผมถือหลอดให้ขออนุญาตนะฮะมา วางก่อนวางก่อน
เฮ้ยผมร้องเป็นแค่ประโยคเดียว
เอางี้เขาเกิด
อ้าว
ช่วยหน่อยได้ไหม
ให้เขาขึ้นเกิดให้ประโยคนึงแล้วคุณร้องต่อนะช่วยกันนะช่วยกันนะ
เออผมเป็นมนุษย์เพลงท่อนเดียวอ่ะ
อ่ะแฟนคลับช่วยร้องนะ
เออ
อ่า
ถ้าแฟนคลับไม่ร้องนะ ผมก็
ไม่เต้น
ผมก็ไม่เต้น
เออโอเคนะเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะเดี๋ยวคุณมีนจะเป็นคนร้องเกิดไหมก่อนนะแล้วคุณร้องตามต่อนะ3 2 1มา
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแล้วก็อะไรต่อนะ
โทษนะไหนบอกร้องได้ประโยคเดียว
เนี่ยร้องวนอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็อะไรต่อนะฮะ
ร้องไงต่อร้องไงต่อ
ร้อง
สิบบอ
สิ
หูด ว่าโอคือหักแท้นออา สิบบออยากใส่ ด้วย
โอเค ผมชอบนะผมชอบนะ เป็นการร้องที่ไม่ต้องใช้คีย์ แล้วก็ไม่ต้องใช้เนื้อเพลงด้วย นะฮะ ได้ไหมเมื่อกี้ได้ไหม ถ้าได้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ นี่เพิ่งข้อที่2เรามาดูข้อที่3กันดีกว่าว่าคุณจะตอบเหมือนกันไหม
นะ
นะฮะอ้าว คำถามนี้ครับ โอเค ผมเลือกคำถามนี้แล้วกันข้อสุดท้ายนะมันเป็นข้อสุดท้ายนะ ให้เลือกเลย ทะเล กับภูเขา
เรื่องไม่เหมือนกัน
ทะเลกับภูเขา ตอบตรงกันถือว่าถูกตอบไม่ตรงกันถือว่าผิด เอาล่ะมา เรามาดูกันนะฮะว่าทั้งสองท่านจะตอบว่าอะไรเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะโอเค3 2 1มาครับ เอาล่ะ
ผมเลือกทั้งคู่ผมเลือกทั้งคู่ ใช่จริงๆอะอยากเลือกทั้งคู่มากจริงๆแบบอยากเลือกทั้งคู่แต่เขาให้เลือกไงก็เลยแบบ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
เลือกไม่ได้อ่ะ
เลือกไม่ได้นะฮะแสดงว่าเราต้องโบนเนาะแต่ว่า
เลือกไม่ได้ ใช่
น้องปิงตอบว่าภูเขา ซึ่งน้องปิงตอบอยู่ในกติกาของเรา
ใช่ พี่ไม่ตอบอะไร อ๋อ อ๋อพี่ไม่ตอบอ๋อสองอย่าง
สองอย่าง
เพราะว่าผมให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไง
อ่า
แต่ว่าแสดงว่าน้องปิงตอบภูเขาน้องปิง
ก็ถูก
ถูกนะ
ใช่ก็ถูก
ก็ถูกนะ
อ้าวผิดตรงไหน
ถ้าผมมีช้อยว่าโอเค ภูเขาทะเลโบ๊ทคุณค่อยตอบโบ๊ทได้ คุณมีนมอบผมบอกเลยคุณมอบเลย
มอบ
สมือละ
มาคุณมอบเลย ดังนั้น
โอเค ได้
น้องปิงคิดบทลงโทษให้พี่มีนครับ
อืม
เดี๋ยวแฟนๆช่วยฮะแฟนๆช่วย
อ่าอยากให้พี่วินทำอะไร
อยากให้ทำอะไรอยากให้พี่มีนทำอะไร
นอกจากเต้นนอกจากเต้น
ยืนหล่อๆให้ถ่ายรูป
มันไม่ใช่บทลงโทษนะนั้น ให้จิ้มแก้ม
จิ้มแก้ม
จิ้มแก้ม
อ๋อติดแกรม
อ๋อติดแก้มติดแก้ม
คืออะไรฮะ ติดแก้มคืออะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาชอบบอกผมว่าผมติดแกรม
อ่าสมมติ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 
เป็นคำศัพท์อะไรฮะเอามา
สมมติสมมติ อ่าสมมติแบบ
โอ้โหดี
สมมติว่าอ่ะแฟนนี้กำลังสนุกทุกคนแบบเอ๊ะติดแกมคือแบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอเคโอเค
เออเออ
เรียกว่ามี inner อยู่ภายในเต้นแบบโอเคติดแกรมเดี๋ยวติดแกรมเนาะ
ใช่ใช่ อ่าโชว์ติดแกมเข้าไป
น้องมีนครับเชิญครับยืนขึ้นเลยติดแกรมให้เราดูหน่อย
ติดนี่มันก็ไม่ใช่บทลงโทษนะ
แล้วให้ ให้ติดแกรมทำอะไรอ่ะ
อ้าวติดแกรมก็ต้องมีเพลงเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอฮะ
ใช่ไหมก็ต้องมีเพลงเหมือนกันนะ ปิงร้องโอเคไม่พ้นตัวนะฮะไม่พ้นตัวเลยนะฮะปิงร้องนะฮะเอางี้เอา sound แล้วกันทีม sound ช่วยหน่อยเปิดเพลงขึ้นมาหน่อย
อ่า
เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะแล้วเดี๋ยวคุณติดแกรมนะ3 2 1 music มา โชว์ติดแกรมซะหน่อย สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง ผมเสริมให้มาผมเสริมให้ ระหว่างนี้มีคนที่เต้นสนุกกว่าเข้ามาเต้นด้วย ระหว่างนี้มีคนที่เต้นสนุกเข้ามาเต้นด้วย เอาคุณยายชอบไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงปรบมือด้วยครับ น่ารักมากเอาล่ะเอาล่ะมาเกมนี้นะผมต้องบอกว่าเราเล่นกัน3ข้อเพราะว่าเราเห็นว่าทุกคนแบบ happy มีความสุขแล้วแต่เราจะมีอีกหนึ่งเกมซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ movement สักหน่อยหนึ่งดังนั้นขออนุญาตเดี๋ยวให้น้องมีนน้องปิงได้เข้าไปติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะอ่ะขออนุญาตเลยมาเอาบัตรไว้ที่ก่อนก็ได้ครับมา
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องๆทั้งสองท่านนะฮะเข้าไปติดอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวออกมาสนุกกัน